กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Life of เอ่อ Paradise อะไรล่ะ <laughs> Paradise มาจากไหนวะ <laughs> Life of Apollo นะคะ <laughs> เออ นั่นแหละเออเกมใหม่ของค่าย พี จี นะคะ เออ เห็นมัน มันดูน่าเล่นดี เราก็มาลองเล่นเกมนี้ให้ดูกันนะ เออ นะ วันนี้เราก็มีช่องแจกเครดิตฟรีมาฝากทุกคนด้วยนะ นั่นก็คือช่อง สอง เอ็กซ์ Joker นั่นเอง อ่ะใครอยากได้เครดิตฟรีนะคะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมของช่อง สอง เอ็กซ์ Joker ได้นะ ช่องนี้เขามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีอยู่นะ เออ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมช่องของเขาได้นะ โอเค อ่ะ ช่องเราก็มีแจกเครดิตฟรีเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวกติกาจะบอกผ่านคลิปนะ อ่ะ ดูเกมก่อน แล้วเมื่อกี้ใครทักมาวะ เออ ช่างมันนะ <laughs> ลืมปิดเสียงไลน์ เออ อ่ะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมนี้ให้ดูกันนะ อีกละ <coughs> เฮ้ยคือยังไม่มาเลยเหรอ ไม่มาเลยเหรอ โห สี่บาท อ่ะ อ่ะ มาฟังกติกากันนะคะ ก็กติกาการรับเครดิตฟรีของช่องเราก็มีอยู่ว่า อ่า แชร์คลิปนี้นะคะ ลงกลุ่มสามกลุ่มนะ แล้วก็แคปหลักฐานส่งมาที่ ไลน์ ไอ้มาร์คศูนย์สี่ นะคะ อ่ะ ใครอยากได้ก็ทำตามกติกานะคะ ก็แค่แชร์คลิปลงกลุ่มสามกลุ่มอ่ะ เออ กติกามีแค่นี้แหละ ดูซิเกมนี้มันจะเกลือหรือไม่เกลือนะ เออ มันจะแตกดีหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว อะไรนี่ อ๋อ <coughs> เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ เกมนี้มันจะล่อเราเหมือนเกมอื่นๆที่เราเคยเล่นไหม <laughs> อย่าหาทำนะทุกคน <coughs> เอ้ย ไม่มาไหนหรอ โอ้ อย่าว่าเธอ โอ้โห เฮ้ย ตั้ง โอ้ ตั้งเหลือสามสิบห้าบาทแล้ว อ่า ได้กลับคืนมาอยู่แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ <laughs> เออ <coughs> เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เอ้ย หกร้อย เฮ้ย เอาว่ะ <coughs> หกร้อยว่ะ เอาว่ะ โอ้ เฮ้ย เกมนี้มาเอาเรื่องนะเนี่ย นี่เกมใหม่นะนี่ เกมใหม่นะนี่ อ่ะ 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 เก้าร้อยเก้าบาทนะ เออ อ่ะ มันเอาเรื่องอยู่นะ เกมนี้ <coughs> กดต่อเลยแล้วกัน ไม่รอช้า กดต่อไปเลย เพิ่ม bet ไปหน่อยห้าสิบบาทอืม ดูดิมันจะได้เฮ้ยยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เฮ้ยเอาว่ะ มันเอาเรื่องจังวะ สี่ร้อยแปดสิบ โอ้ เกมนี้เอาเรื่องพอตัวอยู่นี่ มัน จะกลายมันเป็น เกมโปรดของเราอีกเกมหรือเปล่า แปดสิบบาทเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย scatter ลงมาพร้อมกันสองตัวเลยโอ้โห โอ้ free spin สิบสองครั้ง อ่ากับ bet ร้อยโอ้โห ดูดิมันจะได้ไหมมันจะ free spin หรือแม่งจะฟรีเกลือ เอ้ยเฮ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบว่ะ เอาว่ะ เอ้ยมันเพิ่มโอ้โห ตัวคุณเพิ่มโคตรเยอะเลย ไอ้เคพันเก้า <coughs> ขอโทษนะ พอดีคอแห้ง <laughs> สามร้อยหกสิบก็มาเออ เฮ้ยสามพันห้าแล้วอ่ะเหลืออีกตั้งหลายครั้งนี่ อีกหกครั้ง หกสิบบาทเออยังได้อยู่ยังได้อยู่ สามร้อยหกสิบ อืม ห้าร้อยสี่สิบโอ้โห สี่พันห้าแล้วว่ะทุกคนเอาว่ะเกมนี้ พันแปดก็มาแล้วเออ งี้ดิเก้าร้อย อืม อืม โอ้เอาเรื่องอยู่นะนี่ โอ้ สามพันหกร้อยหกสิบ ได้มาโคตรเยอะเดี๋ยว ลืมดูเงินด้านล่างเจ็ดพันสองไอ้เหี้ยโอ้โห แม่งเอาเรื่องชิบหายเลย อีกสี่ครั้ง มาอีกไหม มามาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิ สี่ร้อยอือแปดพันแล้วโอ้โหนี่เลยครั้งแรกนี่ ถึงหมื่นไหมนี่ <laughs> เล่นเกมนี้ครั้งแรกแล้วดิเออเอาเรื่องจังวะ ครั้งสุดท้ายแล้ว มาไหมอืมมาอยู่สิบห้าบาทมาอีกไหม มาโหไม่มาแล้ว อ่ะไม่เป็นไร ได้มาทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ เออโห มือ มือกูสั่นเลยแม่งเอ้ย <laughs> อ่ะ ก็รวมทั้งหมดเป็น แปดพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะคะ อ่ะ ก็สำหรับเกมนี้ค่ะที่เพิ่งเล่นครั้งแรกก็ได้มา แปดพัน เลยนะเออ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เออ สวัสดีค่ะ <laughs> ไปละ